สวัสดีครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมา เพื่อเผยแพร่ความรู้และมุมมองทางราคาน้ำมันดิบในทางเทคนิคเท่านั้น และเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ไม่ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อชี้นำราคาและชี้นำในการซื้อขายเก็งกำไรในราคาน้ำมันดิบนะครับ โดยเราจะมาดูที่กราฟของตัวเวสเท็กซัสนะครับ หลังจากช่วงที่ก่อนหน้านี้ราคาน้ำมันดิบลงมาจากร้อยเหรียญจนเกิดถึงช่วงแถวๆราคา ยี่สิบเจ็ด เหรียญขึ้นมาเนี่ย หลายๆสำนักหรือสื่อต่างประเทศเองก็จะบอกว่าราคาน่าจะหลุด ยี่สิบแปด เหรียญในจุดแถวนี้ลงไปทำ low ที่ ยี่สิบ เหรียญ แต่ราคาก็ไม่ลง แต่เกิด rebound ขึ้นมาจนถึงช่วง ห้าสิบ เหรียญนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันต่อว่าเชิงเทคนิคนั้นเนี่ยราคาจะไปทางไหนต่อ โดยถ้าเราดูในกรอบของ trend line เองเนี่ย ถ้าเราตีเส้น trend line ที่แนวรับ low เก่าขึ้นมาเนี่ย ก็จะอาจจะเห็นได้ว่าช่วงเนี้ยก็จะเป็นบริเวณสำคัญแล้วนะ คือถ้า zoom in เข้ามาอยู่แถวๆที่ สี่สิบแปด เนี่ย ก็คือยังมองว่ายังไปอยู่ในกรอบของขาขึ้นอยู่ โดยราคาไม่ควรหลุด สี่สิบแปด เหรียญนะครับผม แต่ถ้าหรืออย่างเอ่อ worst case ที่แย่กว่า สี่สิบแปด ก็คือช่วงบริเวณเนี่ยราคาไม่ควรหลุด ลงมาทดสอบบริเวณแถวๆ สี่สิบห้า สี่สิบ เหรียญ หรือ สี่สิบสี่ เหรียญมากนักนะคือช่วงนี้ บริเวณ สี่ห้า สี่หก นะฮะ หรือถ้าจุดที่แย่ที่สุดในราคาในการราคาจบขาขึ้นเลยก็คือตั้งแต่เนี่ยอันนี้จะเป็นจุดที่แย่ที่สุดลงมาคือบริเวณ สี่สิบสาม ก็จะให้กรอบ สี่สิบแปดถึงสี่สิบหก เป็นจุดเฝ้าระวังเฝ้าระวังของราคานะฮะถ้าราคามันทำตัว มันมีการย่อลงมาถึง ทีนี้ถ้า เรามาวัด Fibo กันก่อนนะเราจะอาจจะดูเทคนิคเป็นรายตัวไปนะครับผม ถ้าดูที่ Fibo เนี่ยเราก็จะเห็นกรอบที่ราคา สี่สิบห้า เป็นแนวรับแรกนะฮะ แล้วก็ สี่สิบ เหรียญหรือ สี่สิบเอ็ด เนี่ยแถวนี้เป็นแนวรับต่อไปซึ่งแนวรับตรงนี้ก็อาจจะสำคัญในจุดหนึ่งเพราะเนื่องจากมีการ test หลังจากที่ราคาปรับตัวขึ้นมาจาก ยี่สิบเจ็ด เหรียญเนี่ยมีการทดสอบ สอง ครั้ง และครั้งที่สองเนี่ยก็ยังไม่ผ่านจนครั้งที่สามก็คือนับตรงนี้ เป็นครั้งที่สามถึงจะผ่านขึ้นไปได้ ถ้ามาดู indicator ตัวถัดไปก็คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองก็ ยังมีการปรับย่อลง ถ้า คือชุดตรงนี้จะมองว่ามันเกิด bullish ขึ้นมานะฮะ แต่ตรงนี้ถ้าหาก ราคาไม่ควรจะหลุดบริเวณ ไม่ให้เกิด indicator ช่วงนี้จะเกิดเป็นสัญญาณ bearish นะฮะ ราคาต้องปรับย่อลงต่อ ส่วน อาร์ เอส ไอ เองราคาก็ยังไม่มีการวกกลับ แต่ยังอยู่ในกรอบของเอ่อห้าสิบ คือเอ่อถ้าเป็น อาร์ เอส ไอ เนี่ยโมเมนตัมยังอยู่ในเชิงบวก แต่เราควรจะรอสัญญาณให้กราฟชี้วกกลับขึ้นมาก่อนนะ เช่นอย่างบริเวณนี้ถึงลงมาแล้ว มีการหักกลับของตัว indicator คือ อาร์ เอส ไอ ขึ้นมา หรือบริเวณนี้ก็แสดงว่าราคามันย่อแต่เอ่อโมเมนตัมยังพร้อมจะไปต่อนะฮะคือจุดเนี้ยเราก็ต้องรอดูโมเมนตัมอีกข้างหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราเรามองถอยมาดูไกลๆเป็นดูกราฟ weekly chart ของราคาน้ำมันนะครับผม เราก็จะเห็นว่าจุดที่บอกมันราคามันปรับตัวลงจาก หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วลงมาคือช่วงเนี้ยก็จะเป็นจุดสำคัญคือละห้าสิบเหรียญ โดยที่ ห้าสิบ เหรียญเนี่ยราคาจากขา เอ่อช่วงต้นปีนะฮะ ที่แล้วมีการทดสอบสองครั้งไปทดสอบ หกสิบ จะไม่ผ่าน พอปี ปลายปีที่แล้วก็มีการทดสอบ ห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ย่อลงมาหลุดลงมาตลอดจนถึงช่วงกุมภาปีนี้นะฮะ ราคาจะพยายามทำ pattern ขึ้นมาอีกครั้ง คือจุดเนี้ยถ้าสามารถเบรกขึ้นไปได้ ราคาก็จะไปต่อบริเวณถึง หกสิบ เป็นเบื้องต้นนะฮะ เพราะจุดตรงนี้ราคา pattern ของกราฟจะกำจะกำลังจะทำเอ่อ double top ถ้าไม่ผ่านตรงเนี้ยราคาก็จะต้องย่อมาเป็น M shape คือภาพนี้ ซึ่ง M shape เนี่ย ขาแรกที่ต้องลงก็คือเป้าหมายคือ สี่สิบ เหรียญ และถัดไปก็คือบริเวณตรงนี้ที่ทำเป็นจุด bottom ถ้าต้องใช้คำว่าถ้านะ ถ้ามันทำ double top นะคือจุดนี้และจุดนี้นะฮะ แต่ถ้าสามารถ เบรกผ่านขึ้นไปทดสอบแถว ห้าสิบห้า ให้ได้ก่อน และถ้าถึงสุดท้ายเนี่ย ราคามีการย่อโดยไม่หลุดช่วงนี้ลงมา ก็ถือว่าสามไม่เกิด double top แล้วนะครับผม ปัจจัยพื้นฐานอื่นที่เกี่ยวข้องช่วงนี้ก็จะเป็นการประชุมเฟดในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ ซึ่งมีการเก็งว่าการปรับขึ้นดอกตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีหรือไม่โดยจะส่งผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนพอสมควร เพราะเมื่อมีการปรับอัตราดอกเบี้ยของ เอฟ โอ เอ็ม ซี เองเนี่ยก็จะส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่ง ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็จะส่งผลโดยตรงต่อตลาด commodity ทั่วโลกนะครับ เพราะมีการส่วนใหญ่มีการซื้อขาย ในหน่วยเงินดอลลาร์สหรัฐ ถัดไปที่ตลาดให้ความสำคัญก็คือการ ประชามติโหวตอังกฤษจะออกจาก ยูโรโซนหรือเปล่านะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลคล้ายๆกัน ต่อตลาดเงินก็จะเป็นค่าเงินยูโร แล้วก็ ตัวตลาดหุ้นหรือตลาดทุนของตัวยุโรปและสหรัฐเองนะ ซึ่งสองปัจจัยนี้ในช่วงเดือนนี้ต้องจับตา แต่ปัจจัยโดยตรงที่จะส่งผลต่อราคาน้ำมันดิบเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องดูเรื่องของ ปัจจัยที่ส่งผลต่อ demand และ supply น้ำมันดิบในตลาดนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอจบ วิดีโอครั้งนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ